สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่วัดอรัญญิกาวาสที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับวัดนี้เป็นวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยทวารวดีนะครับหรือพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 นะครับแต่ว่าตอนนั้นแหล่งโบราณคดีจะอยู่ที่เขางูนะครับก็จะมีถ้ำฤาษีถ้ำจีนถ้ำฝาโถด้วยแล้วก็จะมีเจดีย์และพระพุทธรูปสมัยทวารวดีนะครับและในเมืองราชบุรีนี้ก็จะมีชุมชนเมืองท่าการค้าที่เรียกว่าโบราณสถานหมู่บ้านคูบัวกันด้วยนะครับ ครับสำหรับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมกันได้นะครับน่าสนใจมากที่ราชบุรีนะครับและยังมีวัฒนธรรมต่อเนื่องนะครับมาถึงสมัยเขมรและยุคสุโขทัยนะครับหรือก่อนสมัยอยุธยานะครับและเข้าสู่สมัยอยุธยานะครับวัดนี้ก็ เจริญรุ่งเรืองขึ้นมานะครับหรือวัดอรัญญิกาวาสนะครับมีการบูรณะปฏิสถานกันอย่างต่อเนื่องในสมัยนั้นนะครับจนมาถึงสมัยปัจจุบันนี้นะครับกรมศิลปากรก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดอรัญญิกาวาสให้เป็น
นี่คือเจดีย์ลายที่อยู่หน้าพระวิหาร เป็น วิหาร
สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของจังหวัดราชบุรีเลยทีเดียวนะครับท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับถ้าผ่านตัวเมืองราชบุรีนะครับก็
ที่อยู่หน้ามหาธาตุนะครับ ครับซึ่งวิหารนี้
เลี้ยวมาทางขวามือนะครับ
นะครับถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัย
ซึ่งเป็นสี่แยกคนราชบุรีก็จะเรียกว่าแยกนิสสันนะครับเลี้ยวมาทาง
กรุงศรีอยุธยา ภาพของภายใน
เลี้ยวมาทางขวามือนะครับที่จะไปทางเขางู
วิหาร
นะครับมาได้สักระยะหนึ่งนะครับก็จะพบกับวัดนี้นะครับ สังเกตเด่นชัดเลยก็คือ จะมีพระธาตุสูงๆอยู่นะครับเด่นมากนะครับวัดนี้ นะครับนอกจากเจดีย์ที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็จะมีอุโบสถนะครับแล้วก็จะมีศาลานะครับศาลาเก่า
อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจ
นะครับตรงบริเวณนี้เองนะครับที่จะเป็นจุดเด่นนะครับของที่นี่ก็คือ
อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ เป็น
พระธาตุนะครับ
มหาธาตุนะครับ
ทรงฝักข้าวโพดนะครับด้านหลังของพระธาตุก็จะเป็นพระนอนนะครับ
นี่ครับและด้านหลังสุดก็จะเป็นพระนอน
ซึ่งสันนิษฐานว่าแต่เดิมทีนะครับน่าจะมี
องค์ใหญ่นะครับ
วิหารคลุมนะครับพระนอนรูปนี้นะครับ
ครับถ้าเราดูแผนผังภาพรวมนะครับด้านหน้าก็จะเป็น
ครับผมจะพาทุกท่านเดินไปรอบๆนะครับ
เจดีย์
จะไปอีกด้านหนึ่งนะครับและเดี๋ยวสักครู่ก็จะพาเข้าไปใน
นะครับ 6 องค์ด้วยกันแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นวิหาร แล้วก็จะเป็นปราง
บริเวณ ด้านในพระธาตุนะครับเราจะไปดูกันว่าด้านในนั้นเป็นยังไงนะครับ
ครับแล้วก็จะมีพระนอน อยู่ด้านหลังสุด
ครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปด้านในพระธาตุกันแล้วนะครับเราไปดูด้านในด้วยกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็น ฐานของพระธาตุนะครับ ครับมีประวัติให้ชมด้วยนะครับอันนี้เป็นพระธาตุที่บูรณะปฏิสังขรณ์แล้วนะครับ สังเกตว่า ด้านบนนะครับจะมีรูปทรงคล้ายกับ ปราสาทของเขมรเลยนะครับเพราะว่าได้รับอิทธิพลจากปราสาทของเขมรนะครับพระปรางองค์นี้สร้างเมื่อพ.ศ. 2030 ถึง 35 นะครับ ปัจจุบันอายุ 521 ปีนะเป็นเจดีย์ 5 องค์แบบบัวผันสร้างไว้ 4 มุมนะครับรอบพระปรางก็คือจะมีเจดีย์ นะครับปรางเล็กๆอีก4มุมนะแต่ว่าปัจจุบันนี้เหลือแค่ปรางเดียวนะครับด้านรอบก็รอบๆก็จะเป็นระเบียงคดนะครับก็จะมีพระพุทธรูปอยู่รอบๆวิหารอันนี้เป็นรูปแบบนะครับของการสร้างปรางในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับจะสังเกตว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นเนี่ยนะครับเมืองใดที่เป็นเมืองเก่าๆก็จะมี พระธาตุในลักษณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่อยุธยาเองนะครับที่วัดมหาธาตุที่ วัดราชบูรณะนะครับก็ดีก็จะมีธาตุนี้หรือที่สุพรรณบุรีก็วัดพระธาตุสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ที่จังหวัด ราชบุรีแห่งนี้นะครับก็จะมีพระธาตุในตัวเมืองอีกที่หนึ่ง นะครับที่จังหวัดเพชรบุรีก็มีพระธาตุเหมือนกันที่จังหวัดพิษณุโลกก็จะมีพระธาตุเหมือนกันนะครับเพราะว่าได้รับอิทธิพลมาจาก เขมรในช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับก็จะมา ประยุกต์ใช้กับสถาปัตยกรรมในการสร้างพระธาตุนะครับซึ่งเป็นเหมือนศูนย์กลาง นะบริเวณใดที่มีพระธาตุตรงนั้นก็จะเป็นศูนย์กลางของชุมชนในสมัยโบราณนะครับ ครับนี่เป็นบันไดทางขึ้นนะครับของพระธาตุ นะครับก็จะมีบันไดทางขึ้นแบบนี้นะครับทั้ง4ทิศนะครับ ที่เห็นหลังคาระเบียงคดนั่นคือบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วนะครับ จะเห็นว่าเจดีย์แบบนี้นะครับปกตินะครับจะมีทั้งหมด4มุมเลยนะครับแต่ว่าปัจจุบันเหลือแค่มุมเดียวนะครับ เหลือแค่มุมเดียวนะครับจะเป็น ฐานจะเป็นลักษณะของการย่อมุมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็
ครับนี่คือระเบียงคดนะครับ
ขอนำเสนอนะครับข้อมูล
ก็จะมีพระพุทธรูป
สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ให้กับทุกท่านนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ที่ น่าจะอยู่บริเวณวัดนี้นะครับที่เขาเก็บมาตั้ง
แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ปรางที่นี่จะมีลักษณะ ที่ไม่เหมือน ที่อื่นอยู่อย่างนึงก็คือว่ามีปรางเล็กคู่อยู่ตรงนี้ด้วย นะ